ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีและสิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะ ข่าวดีและสิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาคืออะไรคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่9ไม้เท้า Nine of Wands 9ไม้เท้าหรือ9คทาความหมายเดียวกัน ภาระหนักหรือเปล่าแล้วก็5ไม้เท้า Five of Wands ความวุ่นวาย มาคนมากความอะไรแบบนี้ คุณเครียดเรื่องงานอยู่หรือเปล่า ทะเลาะกับผู้คนตีกันอยู่หรือเปล่า แล้วก็5ถ้วย Five of Cups คุณมีความท้อใจเกิดขึ้น แล้วก็ The Hangman ปัญหานี่คาราคาซังมาสักพักใหญ่ๆ แล้วดูไม่มีทีท่าจะแก้ไขได้ แต่ข่าวดีมาแล้ว ข่าวดีมาคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ The Magician ข่าวดีมาเร็วๆนี้แน่นอน The Emperor มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดี มีโอกาสเจอสปอนเซอร์ มีโอกาสเจอผู้สนับสนุน 3 เหรียญ Three of Pentacles มีโอกาสได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งที่ไม่เคยทำหรือสิ่งที่อยากทำมานานแล้วนะ8 ไม้เท้า Eight of Wands ชีวิตใหม่ของคุณจะก้าวหน้าแน่นอน Justice ยืนยันทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดี ขยันขันแข็งก็ประสบความสำเร็จประมาณนี้ เดี๋ยวมาขยายความกันปิดท้ายด้วย The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากลมา The Sun มาขนาดนี้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ มีข่าวดีเข้ามาแน่นอนคุณกองที่ 1 มาขยายความกันเลยนะครับ คุณกองที่ 1 นะครับ ข่าวดีและสิ่งดีๆ ที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา ผมมองพลังงานจากไพ่ทุกใบแล้วจากการ์ดทุกใบแล้วดูแล้วว่าเป็นเรื่องการงานแน่นอน ปัจจุบันนี้คุณมีปัญหาการงานอยู่หรือไม่ งานหนักงานเหนื่อยได้ค่าตอบแทนไม่คุ้มเหนื่อยอะไรแบบนี้หรือแม้แต่การถูกเลิกจ้างการถูกให้ออกหรือการถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานการมีศัตรูในที่ทำงานการถูกกลั่นแกล้งเลื่อยขาเก้าอี้ถูกแทงข้างหลังหรือถูกชิงดีชิงเด่นใดๆหรือถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวไปแล้วอย่างน้อยๆที่สุดก็มีความชุลมุนวุ่นวายของบรรยากาศสังคมในที่ทำงานที่คุณอาจจะเบื่อเหลือเกินทำไมคนช่างสร้างปัญหาให้เหลือเกินอะไรแบบนี้ทำนองนี้ใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่ดูต่อไปรับไว้เป็นข้อมูลถ้าไม่ใช่ทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับการงานคุณชุลมุนวุ่นวายดูยุ่งเหยิงมากจังเลย คุณท้อใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จะหันหน้าไปทางไหนก็ยังมองทางออกที่ดีกว่านี้ไม่ได้ณเวลานี้นะครับ บางท่านอาจจะยังจมอยู่กับอดีตบางคนเคยมีงานมีการที่ดีกว่านี้แล้วมีอันต้องมาทำงานปัจจุบันหรือมีเหตุการณ์ที่ส่งต่อมายังปัจจุบันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าปัจจุบันณเวลานี้มันสู้อดีตอันหอมหวานไม่ได้เลย คุณยัง move on จากอดีตดีๆไม่ได้ความทรงจำดีๆครั้งเก่านะครับปัจจุบันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคุณแต่ข่าวดีกำลังมานะครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเวลามันเนิ่นนานขนาดไหนการรอคอยมันช่างช้าเชื่องช้าขนาดไหนข่าวดีกำลังมา นับแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยที่คุณได้ดูคลิปนี้ในดวงคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น เป็นช่วงดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดข่าวดีตามหัวข้อเลยข่าวดีของคุณมีโอกาสเป็นเรื่องการงานเนี่ยแหละ โดดเด่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจนะมีสิทธิ์ชี้ขาดชี้เป็นชี้ตายได้ในหน้าที่การงานของคุณแบบนี้ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณเขาจะมองออกว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดีคนหนึ่งวางตัวดีคนหนึ่งไม่ว่าปัญหาในองค์กรปัญหาในที่ทำงานหรือปัญหาจากคนแวดล้อมจะดูชุลมุนวุ่นวายขนาดไหนผู้ใหญ่เขาดูออกว่าคุณเป็นยังไงเพราะฉะนั้น1คือผู้ใหญ่ของคุณพร้อมจะสนับสนุนนี่คือกรณีที่1กรณีที่2เจอผู้หลักผู้ใหญ่คนใหม่ๆที่อาจจะมาเห็นคุณหรือมาพบเจอคุณเข้าด้วยสถานการณ์ใดๆและเขารู้สึกว่าอยากดึงคุณไปร่วมงานด้วยคุณมีโอกาสได้งานใหม่ คุณมีโอกาสได้ผู้อุปถัมภ์ใหม่คุณมีโอกาสได้สปอนเซอร์คนใหม่อะไรทำนองนี้นะครับคำว่าสปอนเซอร์หรือผู้อุปถัมภ์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอยู่ดีๆเขาจะมาให้เงินคุณผมดูความเป็น Emperor และใบแวดล้อมแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลักษณะต่างตอบแทนหมายความว่าคุณไปทำงานให้เขาเขาถึงจะให้เงินคุณอะไรแบบนี้ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันซึ่งแน่นอนว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอยู่ดีๆใครก็จะมาให้เงินฟรีๆไม่มีนะครับยากนะถ้าใครมาเสนอให้เงินฟรีๆผลตอบแทนผลกำไรงามระวังโดนหลอกนะครับนะไม่มีหรอกนะคุณต้องทำงานให้เขาแต่ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงฝีมือไงโอกาสดีในการเริ่มชีวิตใหม่เริ่มงานใหม่แสดงฝีมือกับสถานที่ใหม่การงานใหม่เพื่อร่วมงานใหม่สภาพแวดล้อมใหม่ๆเจ้านายใหม่ได้อะไรประมาณนี้ทำงานคือเงินเงินคืองานผลประโยชน์ต่างตอบแทนคุณทำงานให้เขาเขาให้เงินคุณมีโอกาสสร้างงานใหม่บางคนตีความอีกอย่างได้ว่าบางท่านที่คิดจะเปิดกิจการเองมีโอกาสได้ทุนจากญาติผู้ใหญ่ ประมาณนี้ ได้เริ่มงานใหม่แน่ๆหรือถ้าเป็นงานเก่านะถ้าเป็นงานเดิมไม่เปลี่ยนไปไหนก็ทายว่าจะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วก็ปัญหาเก่าๆจะคลี่คลายทายให้ได้อย่างนี้ได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะยังคงทำงานเดิมหรือได้เปลี่ยนงานใหม่ตามดวงชะตาที่ควรจะเป็นนี้ คุณจะมีความก้าวหน้าแน่นอน8ไม้เท้ายืนยันได้ถึงความก้าวหน้าใบนี้ออกมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตามความหมายทาโร่สากลของ8ไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าการก้าวหน้าการพัฒนาการเติบโตแบบนี้จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่แต่มีแนวโน้มว่าจะรวดเร็วทันใจซะด้วยในความ8ไม้เท้าการพุ่งทะยานชัดเจนตามภาพ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับต้องยอมรับกันที่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้น ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำเลยไม่ได้นะครับดวงดีแล้วคุณต้องขยันขันแข็งด้วยแล้วก็ขยันให้ถูกที่ถูกทางขยันอย่างฉลาดด้วยนะครับประมาณนี้ เพราะบางทีถ้าเราไปขยันผิดที่ผิดทางมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับนะและความขยันนี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องทำงานหนักเสมอไป work hard ทำงานหนักเราใช้หลักการ work smart ทำงานแบบชาญฉลาด และคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ยิ่งทำดียิ่งทำถูกต้องยิ่งทำถูกวิธีเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดีเท่านั้นผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่พลังงานกองนี้เพราะใบปิดมันคือ The Sun ใบสรุปคือ The Sun The Sun มาไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากล บ่งบอกถึงความสำเร็จความชื่นชมยินดีอะไรก็แล้วแต่ทางสว่างเรียกว่าที่เคยมืดมนมาซีเรียสเครียดมาทั้งชีวิตครึ่งค่อนชีวิตมันจะหายไปสิ้นคลี่คลายได้หมดดวงคุณดีแล้วจากปัญหาเก่าๆที่คุณเจอมาเยอะแยะดังกล่าวดังหน้าไพ่แรกๆนะ ดวงคุณดีแล้วคุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว มีโอกาสชัดเจนมากจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเก่าเจ้านายใหม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ใดๆก็แล้วแต่คนอยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนงานท่านที่ไม่ได้อยากเปลี่ยนงานปัญหาเก่าๆจะคลี่คลายส่วนท่านที่อยากทำกิจการสร้างงานตัวเองมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แบบนี้ The Sun มาถ้าไม่สำเร็จก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วดวงดีขนาดนี้อยู่ที่ความขยันขันแข็งของคุณทำยังไงได้อย่างนั้นนะครับทำสิ่งที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองขยันขันแข็งตามหน้าที่ค่อยๆทำค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปรุ่งเรืองร่ำรวยนะเฮงเฮงปังปังพลังงานดีๆรับไว้เป็นกำลังใจดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถไปชี้นำครอบงำชีวิตคุณได้นะครับแต่สามารถเอาไว้ใช้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้ประมาณนี้พลังงานดีขนาดนี้รับไว้นี่คือข่าวดีสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับประมาณนี้โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อ ข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับมาดูกันว่าข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณกองที่2จะดึงดูดเข้ามานั้นคืออะไรนะครับนับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ คุณกองที่2คุณได้ไพ่8ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหาที่เผชิญอยู่มันค่อนข้างหนักหาทางออกไม่เจอมองไม่เห็นทางไป 5 เหรียญ Five of Pentacles หลายท่านมักจะมีความยากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินความ 5 เหรียญมาการเงินติดขัดหรือไม่อย่างไร แล้วก็ 4 ดาบ Four of Swords ความเครียดที่รุมเร้ารายวันเลยล่ะ 7 ถ้วย Seven of Cups ระวังภาพลวงตาแต่ตีความอีกอย่างในทางที่ดีคือเร็วๆนี้คุณจะมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะเดี๋ยวมาขยายความให้ฟัง The Chariot จะมีการพัฒนาเติบโตการเดินทางก็เด่นบางทีการย้ายถิ่นฐานหรือย้ายงานใหม่ก็เด่นหรือการพบปะติดต่อผู้คนอาจจะนำพาโชคลาภมาให้ได้ตีความอย่างนี้เดี๋ยวมาขยายความอีกทีแล้วก็2เหรียญ มีเงินแล้วต้องรู้จักเก็บรักษาด้วยอันนี้แนะนำตรงๆเดี๋ยวมาขยายความกันนะ4เหรียญ Four of Pentacles ชัดเจน ตอกย้ำความ2เหรียญ4เหรียญการบริหารจัดการและการเก็บรักษาเก็บออม ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยได้ออมเงินนะ7ดาบ Seven of Cups อย่าไปลงทุนอะไรเสี่ยงๆอย่าไปทำอะไรที่ตัวเองไม่ชำนาญไม่ถนัดโดยเด็ดขาด3ถ้วย Three of Cups ความยินดีความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนไม่ว่าอันใกล้หรืออันไกล และสุดยอดใบกองนี้ก็ดี ใบสรุป10เหรียญคุณมีโอกาสร่ำรวยขึ้นได้เลยร่ำรวยในที่นี้อาจจะมากจะน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านและการกระทำทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยดังที่เคยกล่าวไว้เสมอแต่มีโอกาสฟื้นฟูการเงินได้เอาว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคุณกองที่2มาขยายความกันนะ ข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณจะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้นับตั้งแต่ดูคลิปนี้นะ ก็จะโดดเด่นเรื่องการเงิน2ใบแรกก็เห็นแล้วว่าคุณน่าจะมีปัญหาการเงินติดขัดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีข้าวของแพงเงินก็น้อยรายได้หดหายบางท่าน มีปัญหาการงานออกจากงานถูกให้ออกหรือ หมุนเงินไม่ทันมีภาระเป็นเสาหลักของบ้านของครอบครัวหาเงินมาไม่ทันการใช้จ่ายแบบนี้เป็นไปได้ซึ่งคุณก็ยังมองหาทางออกไม่เห็นมืดแปดด้านไปหมดรู้สึกว่าทำไมรอบตัวมันมืดไปหมดมืดมิดไปหมดหาแสงทางสว่างไม่เจอหาทางไปไม่ได้อะไรแบบนี้ คุณเครียดแน่นอนใครตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ย่อมเครียดแน่นอนแต่ก็ไม่ต้องกลัวความเครียดนี่เป็นเรื่องชั่วคราวเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปได้ คุณกำลังจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมด นะจากที่เคยมืดแปดด้านอยู่คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดใบนี้เป็นพลังงานมีทั้งดีและไม่ดีในใบเดียวกันเป็นดาบสองคมก็ได้ในแง่ดีคือคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเยอะไปหมดแต่ในแง่ลบต้องเตือนนิดเดียวว่าระวังภาพลวงตาระวังเลือกผิดนะระวังเลือกผิดมีตัวเลือกใหม่เยอะแยะแต่ก็มีทั้งดีและไม่ดีปนกันโอกาสที่ดีโอกาสที่ไม่ดีความหลอกลวงปะปนกันมาตาดีได้ตาร้ายเสียเลือกให้ดีกับความเจ็ดถ้วยแต่ผมเชื่อว่าดวงคุณค่อนข้างดีคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องแน่นอน พลังงานมาดีขนาดนี้ คุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการไปโน่นมานี่จะนำโชคมาให้การพบปะคนรู้จักพบปะเพื่อนสนิทมิตรสหายมีโอกาสได้รับข่าวดีทางการทำงานอาจจะได้ข่าวใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มาจากเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือแม้แต่การเดินทางไปไหนมาไหนจะทำให้คุณพบช่องทางใหม่ๆด้วยตัวคุณเองเป็นไปได้นะครับทำตัวเองให้มีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอแล้วจะโชคดีอย่าจมทุกข์อย่านั่งนิ่งนอนนิ่งอยู่กับที่ประมาณนี้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้เดินทางท่องเที่ยวนะบางคนอาจจะแย้งว่าเงินก็ไม่ค่อยมีจะเที่ยวได้ยังไงไม่ได้หมายความว่าให้ไปท่องเที่ยวแต่หมายความว่าให้เปิดหูเปิดตาท่องโลกกว้างบ้างแล้วการท่องโลกกว้างสมัยนี้สบายบางทีไม่ต้องขยับตัวออกจากบ้านไปไหนเปิดอินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตใช้ให้คุ้มค่าคุณเอาเวลาไปอ่านข่าวอื่นได้คุณสามารถหาข้อมูลดีๆให้ตัวเองได้เช่นกันประมาณนี้นะแทบทุกคนมีโทรศัพท์แทบทุกคนมีเน็ตอยู่ในมือคุณมาดูคลิปผมได้คุณดูดวงได้คุณดูข่าวดาราได้คุณต้องหาโอกาสที่ดีให้ตัวคุณเองได้เช่นกันหูไวตาไวเปิดกว้างโลกกว้างโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณแล้วเดี๋ยวนี้นะโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับมีอินเทอร์เน็ตคุณจะ หาโอกาสดีๆให้ตัวเองได้อีกเยอะเลยโอกาสดีๆจะเข้ามาจากการเปิดหูเปิดตากว้างๆดังกล่าวทันข่าวทันโลกตลอดเวลาโลกเข้าไปถึงไหนแล้วตามให้ดีอะไรเป็นสิ่งดีจริงๆอะไรเป็นสิ่งดีปลอมๆอะไรเป็นข่าวลวงเช็คให้ดีคุณจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่หรือใดๆแต่เรียกว่าการเงินจู่ๆคุณจะมีช่องทางพลิกฟื้นการเงินขึ้นมาคุณจะหมุนเงินได้ลื่นคล่องขึ้นอย่างน้อยที่สุดอาจจะยังไม่ร่ำรวยอะไรในตอนนี้ไม่ถึงกับลื่นคล่องบางท่านอาจจะไม่ได้ถึงกับลื่นคล่องฟู่ฟ้าแต่ว่าจะมีเงินเข้าเงินออกเป็นการ balance ที่ลงตัว มีเข้ามาก็จ่ายไปพอจ่ายไปก็มีเข้ามาอีกแบบนี้ทำให้ทรงตัวอยู่ได้อย่างน้อยๆก็ไม่เดือดร้อนจนเกินไปนักส่วนท่านที่มีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะกว่าเดิมขอแนะนำว่าต้องเก็บออมให้ชัดเจนความเก็บออมมาชัดๆเลยที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยออมเงินใช่หรือไม่อันแน่อาจจะใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากสักหน่อยช้อปปิ้งเก่งหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ตั้งใจอยากจ่ายแต่เป็นเสาหลักของบ้านมีภาระเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็ต้องขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมว่าไม่ว่ารายจ่ายจะเยอะขนาดไหนขอให้พยายามออมเงินให้ได้เดือนละเล็กเดือนละน้อยก็ยังดีนะครับหรือถ้าท่านไม่ได้รับรายได้เป็นรายเดือนรับเป็นรายวันรายสัปดาห์ก็ขอให้แบ่งออกเก็บออมเงินให้ได้แล้วมันจะดีขึ้นพอมีเงินออมเงินก้อนในระยะยาว1ปี2ปี5ปี10ปีผ่านไปคุณจะมีเงินก้อนอยู่ในมือในอนาคตจะทำอะไรก็จะสะดวกขึ้นไปอีกนะ และคำเตือนอีกนิดหน่อยกองนี้ดีแต่มีคำเตือนเยอะหน่อยเพราะว่าค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเงินและผลประโยชน์ระวังคนมาหลอกระวังผลประโยชน์ที่หอมหวานเกินจริงระวังคำเชิญชวนไปลงทุนที่เอ้ยมันง่ายมันได้เงินง่ายๆระวังนะครับวางเงินเท่านั้นเท่านี้สิกำไร10เท่า100เท่าอย่าไปเชื่อระวังโดนหลอก ทุกอย่างคุณมีโอกาสได้เงินคุณมีโอกาสร่ำรวยขึ้นนะกองนี้แต่ขอให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องการลงทุนที่มีที่มาที่ไปที่มีหลักประกันชัดเจนอะไรแบบนี้อะไรเลื่อนลอยลงทุนในอากาศอย่าไปทำเสี่ยงๆมีโอกาสสูญเงินได้แต่กองนี้ดวงดีผมเชื่อว่าคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องนะครับใครมาชวนไปทำอะไรที่ไม่รู้จริงไม่ชำนาญอย่าใจอ่อนเด็ดขาดรักษาเงินรักษาผลประโยชน์ไว้ให้ดีเพราะว่าถ้าคุณเก็บออมดีๆทำอะไรที่อยู่ในร่องในรอยที่ควรจะเป็นนะเอาว่าไม่ไปหลงโฆษณาชวนเชื่อ คุณจะมีความยินดีเกิดขึ้นเรื่องการเงิน จากคนที่ไม่มีเลยหรือติดลบจะกลับมาฟื้นคืนชีพได้จะกลับมามีกินมีใช้หายใจสะดวกคล่องขึ้นจากคนที่มีอยู่บ้างแล้วฐานะคุณจะดีขึ้นถ้าคุณที่รวยอยู่แล้วบอกไม่ได้เดือดร้อนการเงินแต่เครียดเรื่องอื่นอยู่คุณจะมีเงินมากขึ้นไปอีกถึงระดับเศรษฐีได้เลย10เหรียญเนี่ยเอาตรงๆบางทีการมีเงินเยอะก็ไม่ได้แปลว่ามีความสุขเพราะบางคนนะมีเงินเยอะแต่หนี้ก็เยอะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าได้เงินมาเพิ่มเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้เรียบร้อยทำให้ ภาวะการเงินของคุณเป็นบวกเป็นสีเขียวซะ หักลบกลบหนี้ไปให้เรียบร้อยมีเงินออมมีทรัพย์สินมีสินทรัพย์เก็บออมไว้คุณสามารถพัฒนาไต่เต้าเป็นเศรษฐีได้ไม่ยาก10เหรียญมาการันตีแต่ทายให้ขนาดนี้ไพ่ดีขนาดนี้ไม่ได้หมายความว่าพี่มอสบอกว่าจะต้องรวยวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่นะมันต่างกรรมวาระต่างกันแล้วแต่บุคคลการกระทำด้วยนี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งแต่นี่คือแนวโน้มของข่าวดีของคุณกองสองว่าถ้าตั้งใจทำงานทำสิ่งที่ถูกต้องหูตากว้างไกลตามข่าวสารให้ทันยุคทันโลกแบบนี้และรู้จักเก็บออมย้ำว่าเก็บออมคุณจะร่ำรวยได้ประมาณนี้นี่คือข่าวดีสิ่งดีๆที่คุณกองที่2จะดึงดูดเข้ามานะครับระวังภาพลวงตาเท่านั้นเอง ระวังภาพลวงตาระวังข่าวลวงนอกนั้นถือว่าดีกองนี้มีโอกาสลืมตาอ้าปากมีโอกาสฟื้นขึ้นมามีโอกาสฐานะดีขึ้นมีโอกาสร่ำรวยได้ในบางท่านด้วยประมาณนี้นี่คือข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณกองที่2จะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นะโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับในหัวข้อข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้น่าสนใจนะ ข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณกองที่3จะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้คืออะไร คุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่9ดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบผมย้ำเสมอ ดาบเป็นตัวแทนพวกความเครียดความเจ็บปวดซึ่งเป็นเรื่องชั่วคราว ไม่มีใครเจ็บปวดทั้งชีวิตมันย่อมมีดีสลับไม่ดีไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรนะครับดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไป3ดาบ Three of Swords ความเจ็บปวดใจในอดีตมันจะคลี่คลายแล้วดูพลังงาน มี The Hermit มา The Hermit ความเจ็บปวดความกังวลคลี่คลายแน่นอนจะช้าจะเร็วอยู่ที่กำลังใจของคุณด้วยนะดูดวงไว้เป็นกำลังใจด้วยก็ได้นี่ ดูดวงให้เกิดประโยชน์ 6 ถ้วย Six of Cups ผู้คนแวดล้อมจะเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้นมีโอกาสที่อาจจะคลี่คลายปัญหาได้ด้วยการช่วยเหลือของคนแวดล้อมก็ได้และ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับการทำบุญทำทานให้โชคส่งผลดีแน่นอนตามความเชื่อจัดไปตามศรัทธาได้เลย The Lovers คุณจะเป็นที่รักมากขึ้นเป็นที่นิยมชมชอบมากขึ้นเอาสิ The Fool ความสุขมาแล้วความสุขความลันลาความบันเทิงมาแล้วนะThe Devil มีคำเตือนเล็กน้อยอย่าหลงระเริงเดี๋ยวมาขยายความให้แล้วก็Temperance บริหารจัดการชีวิตให้ดี Balance ดีๆเดี๋ยวดีเองและปิดท้ายสรุปด้วย The World ใบนี้มาหายห่วงเป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆดีที่สุดในสำหรับไพ่ทาโร่สากลไม่แพ้ The Sun เลยนะ The World มาตำราสากลบอกว่า Complete แปลว่าสำเร็จมาดูกันจะสำเร็จอะไรยังไงคุณกองที่ 3ข่าวดีและสิ่งดีๆที่คุณจะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้คุณกองที่3นะครับเริ่มต้นจาก2ใบแรกที่อาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกลัว ผมย้ำเสมอว่าไม่ต้องกลัวดาบทุกๆดาบเป็นเรื่องชั่วคราวนะเป็นเรื่องชั่วคราว9ดาบความเครียดความผิดหวังกังวลฝันร้ายนอนไม่หลับใดๆก็แล้วแต่นะความวิตกกังวลหรือแม้แต่บางคนที่มีปมลึกๆในใจคุณไม่ต้องกังวลมันจะคลี่คลายได้3ดาบบางคนมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาเจ็บปวดใจมาอกหักผิดหวังมา3ดาบถ้าเอาตรงๆดิบๆตามไพ่อะตีเป็นเรื่องของปัญหาหัวใจถูกดาบทิ่มแทงหัวใจปัญหาหัวใจเจ็บใจแบบนี้อกหักถูกทิ้งถูกทรยศหักหลังถูกทิ่มแทงหัวใจมานี่คือความหมายที่1แต่ความหมายที่2ถ้าไม่เกี่ยวกับความรักจะเป็นความผิดหวังเรื่องอื่นก็ได้แต่กองนี้ผมมองว่าความผิดหวังเรื่องความรักก็เด่นคุณอาจจะน้อยอกน้อยใจที่คนรอบข้างเหมือนไม่รักคุณอะไรแบบนี้ซึ่งคุณอาจจะคิดไปเองบางทีคนรอบข้างเขาก็มีธุระของเขาเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณ 100% และคุณก็น้อยใจอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ข่าวดีคือคุณจะสงบจิตใจได้มากขึ้นกว่าเดิม อยู่ดีๆมาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตที่คุณเองก็อธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันจะเกิดความสงบในใจอย่างบอกไม่ถูกมันจะเป็นอาการประมาณว่าเศร้ามาจนอิ่มตัวแล้วไม่รู้จะเศร้าต่อไปทำไมคุณอาจจะมีจุดปิ๊งแวบจุดที่คิดได้บางอย่างด้วยจิตใจตัวเองด้วยความคิดตัวเองเหมือนกับสัญชาตญาณด้วยกันนะสัญชาตญาณด้วยมันก็จะเศร้าไปทำไมว่าอะไรแบบเนี้ยอยู่ๆคุณจะคิดได้ขึ้นมานะครับแล้วพอคุณเริ่มคิดได้คุณหายจากความเศร้าคุณเริ่มดีขึ้นคุณมองไปรอบๆตัวคุณจะเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้นคุณจะพบว่าจริงๆแล้วคนรอบตัวนั้นก็ยังดีกับคุณอยู่ ทุกคนล้วนยังดีกับคุณที่ผ่านมาที่คุณไปน้อยอกน้อยใจว่าไม่มีใครแคร์ไม่มีใครสนใจเลยคุณคิดมากไปเองจริงๆความก้าวดาบเนี่ยคิดมากไปเองก็ได้กังวลล่วงหน้าก็ได้ถ้าคุณมองดีๆด้วยจิตใจที่สงบแล้วคุณจะพบเลยว่าคนรอบข้างล้วนดีกับคุณนะครับ และที่แน่ๆกองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกี่ยวข้องพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญทำทานแล้วดีสงบสติอารมณ์แล้วดีปฏิบัติธรรมแล้วดีถ้ามีโอกาสถ้ามีความสะดวกปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปวัดไปอะไรให้เป็นกิจจลักษณะทำที่บ้านก็ได้ตามสะดวก ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจถ้าใจศรัทธาทำที่ไหนก็ได้ประมาณนี้แล้วแต่สะดวกได้เลย เมื่อคุณมาตามเส้นทางนี้นะ แผลในใจเริ่มคลี่คลายความสงบในใจมาเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้นเริ่มศรัทธาความศรัทธาเริ่มกลับมาแบบนี้คุณจะเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้น เอาจริงๆไม่ใช่เป็นแค่ที่รักของผู้คนเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ทั้งคนทั้งไม่ใช่คนภูตผีปีศาจวิญญาณสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรเขาจะรักคุณเขาจะให้อภัยคุณเจ้ากรรมนายเวรมีโอกาสให้อภัยคุณลดโทษให้คุณอะไรแบบนี้ตามความเชื่อว่าไปสัตว์โลกทั้งหลายก็จะรักคุณคุณเดินทางไปไหนมาไหนด้วยความปลอดภัยประมาณนี้นะตามความเชื่อเลยนะ The Lovers เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งประมาณนี้ถ้าเอาในพื้นฐานเลยที่จับต้องได้ก็คือเป็นที่นิยมชมชอบของคนแวดล้อมมากขึ้นมีคนมารักมาชอบมากขึ้นเผลอๆบางคนอาจจะได้คู่ทำเป็นเล่นไปแต่ถ้าคุณไม่ได้มองเรื่องความรักไม่ได้อยากได้คู่ตีความว่าคุณจะเป็นที่นับหน้าถือตามากขึ้นอันนี้ก็ดีอย่างเลยนะดีไปอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการออกสื่อการนำเสนอ present ตัวเองแบบนี้คุณจะได้รับคนนิยมชมชอบมากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นตามสมัยนิยมไม่ว่าจะออนไลน์สื่อใดๆก็แล้วแต่ที่คุณนำตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นเสนอผลงานเสนอความสามารถหรือแม้แต่บางท่านรูปร่างหน้าตาดีขายความเป็นดาราศิลปินนักร้องแบบนี้คนจะนิยมชมชอบคุณมากขึ้นแน่ๆและอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าความบันเทิงมาแล้วความลันลามาแล้ว ชีวิตคุณจะสนุกสนานมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นความทุกข์ที่เคยมีจะหายไปคุณจะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนดังกล่าวแม้แต่มีคนมาลุมรักลุมจีบก็เป็นไปได้ ช่วงนี้ขอให้ตักตวงความสุขให้เต็มที่ The Fool เป็นคนที่มีความสุขความสบายใจลันลาแม้จะดูเหมือนประมาทเพราะยืนลันลาอยู่ริมหน้าผาแต่เขาก็ไม่กลัวอุปสรรคใดๆนี่คือตัวแทนของ The Fool นะครับความหมายของไพ่ The Fool นะมีคำเตือนเล็กน้อย เมื่อได้ดีแล้วอย่าลืมตัวอย่าหลงไปใน ตัณหาราคะกิเลสทั้งหลายความ Devil ออกมา Devil ให้ได้ทั้งคุณและโทษ Devil ถ้าเราควบคุมมันได้เนี่ยมันจะให้ประโยชน์เราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อยากได้อะไรก็ได้นะมีคนชมชอบหอมหวานเนื้อหอมเลยแต่ในทางกลับกันดาบสองคมในทางร้ายถ้าเราควบคุม Devil ไม่ได้ปล่อยให้ Devil ควบคุมเราเราจะกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาราคะทำให้ชีวิตอาจพลิกผันได้ก็ต้องเตือนกันตรงๆตามหน้าไพ่นะ ใบนี้มีทั้งคุณและโทษเลือกใช้เลือกควบคุมให้ดีคุม Devil ให้ได้คุณจะมีเสน่ห์มหาศาลทายให้อย่างนี้แล้วก็อย่าหลงระเริงขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับไม่ได้ว่านะ Temperance บริหารจัดการชีวิตให้ดี เมื่อมีความสุขความเจริญเข้ามาแล้ว รักษาเอาไว้ให้ดี การได้มาว่ายากแล้วการรักษาไว้ยากกว่านี่ทุกๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้นคุณเมื่อคุณมีความสุขมากขึ้นแล้ว บางคนมีชื่อเสียงด้วย รักษาเอาไว้ให้ดี วางตัวดีๆเสมอต้นเสมอปลายทำดีกับทุกคน ใครดีมาแล้วก็ดีตอบใครไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปอย่าไปคิดแค้นอะไร ใครทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นเองประมาณนี้ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจในตัวเราได้นะครับทำเท่าที่ทำไหวพอตราบใดที่เราไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง และไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ยึดมั่นในความถูกต้อง balance ดีๆ แล้วดีเอง The World ยืนยันใบนี้มาตำราสากลว่าไว้ว่า The World เป็นคำจำกัดความของคำว่า complete สำเร็จนะใบนี้มาทำอะไรก็สำเร็จประสบความสำเร็จแน่นอน คุณกองสามนี้ที่เคยผิดหวังมาจะคลี่คลาย คลี่คลายแล้วก็จะได้ดี คนแวดล้อมสรรเสริญชื่นชม ยินดีทำบุญกุศลก็ทำขึ้นโชคเข้าข้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ถ้าทำงานออกสื่อก็จะเป็นที่นิยมชมชอบ คนไหนเป็นดารานักร้องเป็นศิลปินสายงานบันเทิงอยู่แล้ว คนจะชื่นชมคุณมากขึ้นไปอีกดังกล่าว ระวังนิดเดียวระวัง Devil แล้วก็ ท้ายที่สุดแล้ว ยึดถือความถูกต้องทำสิ่งที่ควรทำและไม่หลงระเริงไปกับความบันเทิงที่ล่อตาล่อใจนะ บันเทิงแต่พอประมาณมีความสุขแต่พอดีพอดี แล้วคุณจะประสบความสุขความสำเร็จทุกประการสมหวังแน่นอน นี่คือสิ่งดีๆ และข่าวดีที่คุณกองที่ 3 จะดึงดูดเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะ เที่ยงวันถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ